ท่อนอะไรนะ อะไรนะ อะไรสุกุซัสอะไรสักอย่างเกโยอะไรสักอย่างที่เป็นท่อนภาษาญี่ปุ่นน่ะ หนูฟังยังไงก็เป็นซาซาเกโย แล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นแบบอยู่ใน Attack on Titan แล้วซาซาเกโย อะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถแล้วหนูก็ไม่สามารถฟังแบบอย่างนั้นได้จริงๆอ่ะยังไงหนูก็ฟังเป็นซาซาเกโย มาเลยมะลิ อยากรู้ว่ามีใครฟังแบบนั้นหรือเปล่าใช่ มาทุกคนมาซาซาเกโยไปด้วยกันนะฮะขอโทษนะมะลิ เราไม่ได้ตั้งใจแต่เราฟังไงก็เป็นซาซาเกโย อันนะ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  น่ารักจริงๆเลย รู้สึกดูแล้วสดชื่น เดี๋ยวทุกคนรอดู
ผู้คนมากมายและตัวฉันไม่ต่าง ก็ธรรมดาเหมือนทุกอย่าง ความจริงและฝัน ยังคู่เคียงกันไป
เราไม่ได้
ที่หัวใจ
จริงเหรอคือแบบซูกิซาซาเกโยชอบกินข้าวแช่มากเลยซาซาเกโยไง
ใครเห็นและมองเท่าไร เจ้าจะสวยจะสว่างสดใสได้เท่าไรหนอ ความฝันมันไกลไปไหมนะมันยากแต่มันยากว่ายากใดอดเอานะแค่น้อยนะต้องสู้นะอย่าท้อปัจจัยแค่มองดูแค่ดูและตั้งใจว่ามันสักเท่าไรแค่รอคุณค่าในตัวของฉันนะสักวันนะจะให้ทุกๆคนได้เห็นนะได้รู้นะว่าฉันต้องอดทนใช้ทุกเวลากี่ครั้งที่ฝึกฝนและใช้แรงจนมากมายดอกมะลิดอกน้อยค่อยๆเรีย
กำลังรอซาซาเกโยอยู่ค่ะ
จากดูงดงามและเป็นได้เหมือนอะไร สกิสกิ
มันคือซากิซึเกโย
ความงดงาม ดอกไม้สีสะดุดตาแต่ดอกสีขาวธรรมดา
เอ๊ะ shuffle เหรอไม่ได้อยาก shuffle แต่ว่าน่าจะแบบ อยากมีโอกาสไปแบบ ไปที่หอของ CGM
สดใสง่ายมากแค่ไหน
โอ้ยลูกแมว
ที่อยู่ในรั้วนั้นที่รั้วนั้น
โอ้ยน่ารักจริงเลย
ยิ่งหอมนั้นมารวมกันยิ่งหอมยิ่งอบอวลและล้นเป็นมาลัยสีขาวที่สดใสช่างหอมกว่าสิ่งใดทั้งมวลมาลีแค่ดอกเดียวแล้วพอแค่พันลัยอาจสวยไม่เท่าไรดอกนี้นะดอกนั้นนะมาร้อยด้วยกันไว้ความรักที่ให้กันต่อเติมความผูกพันดังน้ำที่คอยรินร้อนใจ
อันน่ะ
ดอกมะลิดอกน้อย ค่อยๆเรียงร้อยไป
แบบเป็นใจฟู
งามและเป็นได้เหมือน
โอ้จะว่าไปพูดถึงตอนที่แบบสิตาพูดถึงไอ้นี่เลย อยากเอามิวจิกี้ไปเต้นที่ theater วันเกิด จริงๆแล้วหนูว่าจะพูดว่าไงเดียจริงๆแล้วหนูไม่ได้เป็นคนอนุมัตินะ จริงๆแล้วต้องเป็นทางญี่ปุ่น เพราะว่าอย่างเช่นตอนแบบที่ BNK เอาของ CGM ไปได้ เพราะว่าเราไปขอร้องพี่ดีนาใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะไม่ผิดก็ต้องขอที่ญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเหมือนแบบไปขอแบบเอ้ยขอเอามาขึ้น stage วันเกิดของแบบ BNK ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะงั้นถ้าเกิดจะเอาของหนูไปอะ หนูว่าไม่ใช่หนูหรอกที่ต้องแบบอนุมัติ จริงๆแล้วต้องเป็นญี่ปุ่นค่ะ เพราะงั้นก็เลยคิดว่า ผมไม่เกี่ยว ได้หมดเลย น้อยค่อยๆเรียง น่ารักจริงๆเลย โอ้ น่ารักมาก เชมเชมน่ารักมาก เนี่ยฉากเนี้ยคือที่สุดเลยฉากลำของสตาร์คือที่สุด the best มาก อ๋อเนี่ยคันนิ้งฉากโบยดอกไม้ก็คือที่สุดเหมือนกันดีแบบดีมาก ดีมากๆ ดีแบบดีมากๆ ชอบ